สวัสดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้เราก็มาในธีมสีบัวกับสื่อคลิปที่ว่า เมนูสีบัวใน เซเว่น อีเลฟเว่น บุรีลาเดี๋ยวเราไปเริ่มที่อันแรกกันเลยทุกคนตะดามอันนี้ก็คืออันแรกของตุ๊กตา ตุ๊กตาบ่ฮู้แน่นอนว่ามันมีมาดนหรือยังแต่สำหรับตุ๊กตาคือตุ๊กตาบ่เคยกินฉะนั้น อันนี้มันคือเครื่องมาใหม่สำหรับตุ๊กตา ขนมเลบ sweet popcorn caramel โอ้โหมันดูเข้ากับธีมสีบัวต้อนรับวาเลนไทน์ขนาดเลยมาแกะเลยดีกว่าปั๊มปั๊มโอ้บ่มีอย่างแตกเลยอะใจหัวใจ mini heart いただきます
เฮ้ยคุณถือ mini heart ผิดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมา <laughs>
หวานหวานแล้วก็เค็มๆอ่ะ แต่ว่ารสชาติมันจะอยู่ได้เพียงแป๊บเดียวเข้าปากคำแรก ได้รสชาติปุ๊บ แล้วรสชาติก็หายไปเลย อันต่อไปของตุ๊กตาก็คืออันนี้เลย สตรอเบอรี่ roll with fresh cream ปกตินี่ตุ๊กตาเป็นคนมากินของยี่ห้อนี้อยู่แล้วเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะคาดหวังกับอันนี้
อ๋อ ยังเป็นหัวใจเลย
เดี๋ยวมาเริ่มซิมครีมก่อน นี่ เป็นครีมนมที่จะมีความส้มของสตรอเบอรี่นิดๆ แล้วก็เป็นกลิ่นหอมสตรอเบอรี่อ่ะ อ้าว
อืม
อืม
ตอนแรกก็โลแล้วตอนนี้เละแล้ว
ยังคงแซ่บละมุนลิ้น อันต่อไปก็คืออันนี้เลยทุกคน แซนด์วิชสตรอเบอรี่ครีมชีส แต่ว่าอันนี้นะ เราจะต้องเอาเข้าเครื่องเฮ็ดขนมปังอะทุกคนนี่เห็นปะเขาจะมีบอกอยู่ แต่บ้านตุ๊กตาบ่มีเครื่องเฮ็ดขนมปัง ฉะนั้นตุ๊กตาก็จะมาลองกินสดเบิง อืมโอ้ยมันเป็นแยมสตรอเบอรี่แล้วก็มีเป็นหน่วยสตรอเบอรี่อยู่
โอ้
แล้วก็เป็นนี่ไอ้ครีมชีสขาวๆอยู่นี่ กินเข้าไปแล้วไม่ค่อยได้รสชาติอย่างที่เป็นครีมชีสเลย จะได้แต่รสของสตรอเบอรี่อย่างเดียว
หรืออาจจะเป็นเพราะชีสยังไม่ละลาย
แม่นอาจจะเป็นเพราะชีสยังบ่ละลายกันเลยเพราะว่าเขากินสดเลย <laughs> ทุกคนควรจะกินแบบที่ทางเซเว่นเขาเจ้าเฮ็ดมาให้แล้ว <laughs> บ่ควรกินสดเด้อทุกคน มาที่อันต่อไปกันเลย อันต่อไปนี่ก็คือนี่ เป็นซาลาเปาสตรอเบอรี่ เป็นเมนูเฮ็ดออกมาเพื่อต้อนรับวาเลนไทน์เลยนะฮะฟรุ้งฟริงฟรุ้งฟริงมาเดี๋ยวตุ๊กตาจะมาผ่าทางในให้เบิ่งนะว่าทางในนี่เป็นจังใด อืมเรามาลองชิมกันเด้อมันจะว่ามันหอมแต่บ่ฮู้ว่าหอมคือหยังข้างในนี่เป็นแบบหวานๆพอดี เขาเจ้าก็สร้างเห็ดเนาะเห็ดออกมาแบบแอบแบ้วนะฮังนะฮังจังซี่นะ อืมมาที่เมนูต่อไปกันเลยทุกคนตาดามมาไวไปไวนี่ก็คือนมสตรอเบอรี่ cookie and cream กลิ่นหอมสตรอเบอรี่นม มันก็คือนมที่เป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็จะมีความหอมของสตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่หวานนะบ่แม่นสตรอเบอรี่ส้มสำหรับตุ๊กตาคือมันยังโบวาวอ่ะนี่แต่คนที่มักก็มีเนาะกับผู้ใดที่มักอย่างที่เป็นสตรอเบอรี่ก็ลองได้มาที่อันสุดท้ายกันเลยอันสุดท้ายนี่ตุ๊กตาอยากบอกว่าโคตรหายากเลยอันนี้ตุ๊กตาไปซอก เซเว่น อีเลฟเว่น สี่สาขาเลยนั่นก็คือปะดามสตรอเบอรี่โยเกิร์ตที่เป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมมามาซิมกันเลยอยากรู้กันว่าเป็นอย่างมันคือแบบเอ้ยซอกซื้อยากมันคือเมื่อตลาดหลายแถวว้ายมันเปื่อยปั๊มปั๊ม <laughs> มันคือมุมเป็นก้อน
มีอินเสิร์ตไหมว่าหน้าตาปกติมันเป็นยังไง
นี่คือหน้าตาปกติของมันและนี่คือของตุ๊กตา ตอนนี้มันรวมกันเป็นก้อนเดียวแล้วตอนนี้นะ
ไม่มีความลงเหลี่ยมๆอะไรเลย
อ่ะกินเลย อันนี้ก็คือจะมีทั้งความส้มของสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นส้มของโยเกิร์ตอะ
แล้ว texture นี่มันเป็นยังไงมันเป็นไอติมหรืออะไรตอนนี้
texture ตอนนี้คือกะแล่มที่มีสตรอเบอรี่เป็นลูกอยู่กินลิ้นนี่ได้เลยได้เนี่ยอืม
แล้วกินจริงๆอ่ะอ๋อนี่คือกินจริงจังนะ
นี่กินจริงจังเนี่ย
โอ้ย โอ้ย อร่อย
เรื่องเข้าโอ้ ก็จบกันไปแล้วทุกคนสำหรับเมนูสีบัวใน เซเว่น อีเลฟเว่น ไปจังได้มากกันหรือบ่ถ้าผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเด้อทุกคนผู้ใดที่เบิ่งอยู่ทาง Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์เพจไว้เด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
นี่นี่รอฮาอยู่เนี่ยมุกมุกกินเล่นๆเนี่ยเราต้องฮามากๆแน่ๆเลย
คาดหวังวันนี้
คาดหวังคาดหวังเอากินเล่นๆเป็นไง
คาดหวังคำว่าได้นี่บ่ฮาเลยเนี่ยนี่คือการกินแบบลิ้น